ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 วงเงิน 3.1 ล้านล้านบาท ในวาระ 2 และวาระ 3 วันนี้เป็นการพิจารณาต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 โดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมาที่ประชุมเริ่มต้นการอภิปรายที่มาตรา 18 ถึงมาตรา 23 ซึ่งการอภิปรายตลอดทั้งวันเป็นไปอย่างราบรื่น สมาชิกฝ่ายค้านได้เน้นอภิปรายเสนอขอปรับลดงบประมาณของกระทรวงต่างๆที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน อีกทั้งยังจัดสรรงบประมาณที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ความเดือดร้อนของประชาชน โดยขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการอภิปรายในมาตรา 24 งบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการ วงเงินกว่า 119,000 ล้านบาท กรรมาธิการปรับลดงบประมาณกว่า 1,950 ล้านบาท แต่สมาชิกที่สงวนคำแปรยติเสนอให้ปรับลดงบประมาณลงอีก โดยเฉพาะงบประมาณที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนเช่น งบจัดซื้อคุรุภัณฑ์ อีกทั้งเสนอให้ปรับลดงบส่วนนี้แล้วนำไปปรับเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนของนักเรียนนักศึกษา นิตยาคุณสิม รายงานค่ะ